จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AF Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ส่งงานครับ Altis เครื่อง 1.8 นะฮะ คันนี้ remap น้ำมันโซฮอล95 นะครับ งานส่งอู่นะฮะ คันนี้ล้อ 17 นะครับ ท่อเดิม ไมล์เกือบ 300,000 นะฮะ เดี๋ยวมาดูว่าวิ่งยังไงนะครับ ปกติโตโยต้าจะหนา คันนี้บางมาเลยนะฮะ ในอัตราด้วยสภาพเครื่องยนต์นะครับ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ speed test นะฮะ เปิดแอร์เกียร์ D โหลดจริงทุกอย่างนะครับ ไป คันนี้ล้อ 17 ด้วย ส่งงานครับ ขอบคุณครับ